เมื่อได้รับข้อเสนอโปรโมชั่น คุณควรตรวจสอบรายละเอียดให้ดี เพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถใช้กับบัญชีของคุณได้ จากนั้นให้ทำตามข้อกำหนดเพื่อรับเครดิต ในวิดีโอนี้เราจะแสดงวิธีการป้อนรหัสส่งเสริมการขายในบัญชี และติดตามความคืบหน้าของคุณจนกว่าจะได้รับเครดิต คุณจะต้องดำเนินการนี้ในหน้าการจัดการรหัสส่งเสริมการขาย ให้คลิกไอคอนรูปเฟืองในบัญชี แล้วเลือกการเรียกเก็บเงิน เพื่อไปยังหน้าดังกล่าว จากนั้นคลิกลิงก์จัดการรหัสส่งเสริมการขายที่อยู่ถัดจากปุ่มชำระเงิน ก่อนอื่นคุณอาจจะต้องตรวจสอบวันหมดอายุของโปรโมชั่น เพื่อให้มั่นใจว่ายังใช้ได้ เมื่อพร้อมแล้วให้คลิกปุ่มบวกรหัสส่งเสริมการขาย แล้วพิมพ์รหัสลงไป โดยรหัสที่พิมพ์นั้นต้องตรงกับที่แสดงในข้อเสนอทุกประการ ตอนนี้ข้อเสนอจะแสดงขึ้นบนหน้าเว็บ คุณจะติดตามความคืบหน้าได้จากที่นี่ และจะดูได้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง จึงจะได้รับเครดิต เมื่อได้รับเครดิตแล้ว ช่องสถานะจะย้ายจากแถบโปรโมชั่นของฉัน ไปยังแถบประวัติ ไปที่แถบนั้นเพื่อดูโปรโมชั่นที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว และดูว่าได้รับเครดิตมาเมื่อไหร่ นอกจากนี้ยังดูโปรโมชั่นที่หมดอายุแล้วได้ด้วย คุณได้เรียนรู้แล้วว่าการจัดการรหัสส่งเสริมการขายอยู่ที่ใด คราวนี้ก็พร้อมแล้วที่จะใช้รหัสส่งเสริมการขายและรับเครดิตเข้าบัญชี หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรหัสส่งเสริมการขาย และคุณลักษณะอื่นๆของ AdWords โปรดไปที่ศูนย์ช่วยเหลือของ AdWords